โอเคนะครับนี่ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมก็จะทำการสรุปเควสชื่อเสียงเมือง Fontaine ที่มันจะเป็นเควสที่มีชื่อว่าเงาเรือผู้โดดเดี่ยวซึ่งมันก็จะมีความสำเร็จอยู่ท้ายคลิปด้วยที่หลายคนอาจจะพลาดไปโดยเงื่อนไขการปลดล็อกเควสนี้ก็คือตัวของเราจะต้องสำเร็จเควสนี่ไม่ใช่ซุปฟักทองสักหน่อยซึ่งถ้าอยากจะให้สำรวจได้ราบรื่นนั้นผมขอแนะนำให้ทำเควสเสียงโบราณกาลด้วยมันจะได้เป็นการเปิดเสาวาร์ปทั้งหมดนั่นเองและแถมอีกเควสหนึ่งก็คือเรื่องราวของแอนเราจะได้รับขนนกปริศนามาซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับความสำเร็จในท้ายคลิปนี้นั่นเองซึ่งเควสเหล่านั้นที่ผมกล่าวไปข้างต้นก็สามารถดูในคำอธิบายในหมวดหมู่เควสชื่อเสียงเมือง Fontaine ได้เลยซึ่งก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งเมื่อเราเคลียร์เควสนี่ไม่ใช่ซุปฟักทองสักหน่อยเราจึงจะสามารถรับเควสเงาเรือผู้โดดเดี่ยวได้โดยจุดรับเควสนั้นขั้นแรกให้เราวาร์ปมาตรงบริเวณจุดวาร์ปหน้าหมู่บ้านของเมลูซีนซึ่งเมื่อเราวาร์ปมาถึงแล้วนั้นให้เราเข้าทางวาร์ปบริเวณตรงนี้ซึ่งมันจะพาเราไปสู่สถานที่ที่เดียวได้ซึ่งบริเวณนั้นก็จะมีตัวของเมลูซีนที่เป็นเควสโลกอยู่ซึ่งตัวของเธอนั้นมีชื่อว่าอืมผมขอเรียกแอชละกันโดยในเรื่องนั้นมันจะต่อจากที่เราไปทดลอง potion รู้แจ้งที่เรานั้นได้เห็นภาพลวงตาของเรือประหลาดบางอย่างซึ่งตัวของแอชนั้นก็ได้บอกว่านั่นคือเรือสเปนเซียนเรือธงของพลเอกบาซิลอัลตันซึ่งตัวของแอชนั้นก็กำลังศึกษาประวัติความเป็นมาของเรือลำนี้อยู่ซึ่งก็เปรียบเสมือนนักโบราณคดีเผ่าเมลูซีนซึ่งซากเรือที่ตัวของแอชพบเจอนั้นมีเพียงแค่ครึ่งเดียวซึ่งเราก็ต้องช่วยแอชในการออกตามหาซึ่งเมื่อว่าแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่า โดยเมื่อตัวของเราและแอสนั้นมาถึงจุดที่บอกแล้วดูเหมือนว่าตรงบริเวณนี้นั้นก็จะไม่มีอะไรเลยมีเพียงแค่หอยสังรูปร่างหน้าตาประหลาดโดยหอยสังชิ้นนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับเควสนี้ด้วยซึ่งหอยสังชนิดนี้นั้นเป็นวัตถุโบราณเปรียบเสมือนวิทยุสื่อสารทางการทหารรุ่นเก่าที่อุปกรณ์นั้นจะสามารถทำให้เห็นภาพบางอย่างในอดีตได้แต่ก็ต้องใช้เวลาปรับจูนสักเล็กน้อยอะนะซึ่งวิธีใช้งานตัวของหอยสังนี้นั้นมันจะมีอยู่ด้วยกันอยู่สามระบบระบบที่หนึ่งก็คือเสียงต่ำยาวต่ำสั้นแล้วก็ต่ำยาวแปลว่าการเตรียมตัวต่อไปต่ำยาวต่ำยาวต่ำยาวซึ่งจะหมายถึงอะไรตัวของแอสนั้นก็ไม่รู้แต่สัญญาณที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือเสียงต่ำสั้นเสียงต่ำยาวต่ำสั้นต่ำยาวไปเรื่อยๆซึ่งในส่วนนี้นั้นหลายคนอาจจะมองไม่เข้าใจผมก็จะมาทำให้ทุกคนดูกันก็สามารถทำตามได้เลยโดยก่อนที่เราจะใช้งานหอยสังนั้นเราจะต้องยืมพลังจากสิ่งมีชีวิตธาตุน้ำซะก่อนซึ่งก็คือตัวอุ๋งนี่นั่นเองโดยเสียงต่ำสั้นก็คือการกด skill E ส่วนเสียงต่ำยาวก็คือการกด skill E ค้างโดยเราก็ทำคลื่นเสียงสั้นเสียงยาวซ้ำกันสลับกันไปสลับกันมาจนครบสิบครั้งนั่นเอง
ค้าง สั้น ค้าง สั้น ค้าง สั้น ค้าง อ่ะ
ซึ่งเมื่อเราส่งสัญญาณเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นดูเหมือนว่าตัวของโครงเรือนั้นก็จะปรากฏออกมาแล้วเราจะต้องไล่ตามซากของโครงเรือให้ทันซึ่งก็เป็นว่าออกตามเรือนั้นไปเลยดีกว่า
เรือไปดีกว่า มันหายไปแล้ว นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ซึ่งเมื่อเราไล่ตามเรือมาถึงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าตัวของเงาเรือนั้นจะหายไปแต่มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเรามาถูกทางแล้วก็เพราะว่าตรงบริเวณนี้นั้นมีซากของเรือกระจัดกระจายอยู่ซึ่งเราก็ออกตามหาหลักฐานเกี่ยวกับซากของโครงเรือกันโดยส่วนนี้นั้นตัวเราก็ต้องเปิดใช้งานหอยสังให้มันช่วยหาซึ่งหลักฐานที่เราได้ตรงบริเวณนี้นั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยในส่วนของชิ้นแรกนั้นเหมือนจะเป็นซากของเรือที่ถูกอะไรโจมตีตัวของเรือนั้นได้รับความเสียหายจนแล่นต่อไปได้อีกไม่นานซึ่งอันต่อไปก็คือถังถ่วงน้ำหนักของเรือซึ่งก็เหมือนว่าเรือนั้นจะมีเหตุการณ์ที่ต้องขึ้นบกโดยเร็วพวกเขานั้นจึงทิ้งถังพวกนี้ไว้ตรงบริเวณนี้โดยในจุดสุดท้ายก็คือตรงบริเวณถังบริเวณนี้ซึ่งในส่วนนี้นั้นมันดูเหมือนจะมีบันทึกอะไรบางอย่างจดเอาไว้อยู่ซึ่งมันก็คือบันทึกการเดินเรือการต่อสู้กับอสูรยักษ์อีลีนัสซึ่งในจุดนี้หลักฐานก็มีเพียงอยู่เท่านี้อยู่ซึ่งเราก็จะสรุปได้คร่าวๆว่าตัวของเรือสเปนเซียนนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักแต่ก็ยังสามารถแล่นไปต่อได้อีกระยะหนึ่งโดยเรานั้นก็ต้องใช้หอยสังในการส่งสัญญาณคลื่นตามมันไปต่อซึ่งก็ใช้สัญญาณแบบเดิมในการตามมันไปต่อ
ปึ๊บ ยาวอ่ะ สั้น ยาว
ซึ่งเมื่อเราทำสัญญาณถูกต้องเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตามเรือนั้นไปต่อกันเลย
ไปตามเรือ ปึ๊บอ่า Entron Trench ล่องลึก Entrance รู้เรือจะเกยตื้นนะ เพื่อ ไป ปึ๊บพลังงานหมด <laughs> พลังงานหมดโถ แต่มันก็รีไวอยู่ ปึ๊บ
ซึ่งเมื่อเรามาถึงตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นจุดหมายสุดท้ายที่เรือนั้นมาอยู่ซึ่งในความหมายก็คือเรืออับปางนั่นเองซึ่งมันก็เป็นไปตามคาดนั่นแหละแต่ดูเหมือนว่าตัวของแอสนั้นจะไม่ได้คาดคิดเอาไว้แบบนี้ซึ่งก็เป็นว่าเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรือลำนี้กันดีกว่า โดยข้อมูลที่เราพบตรงบริเวณนี้นั้นก็คือบันทึกการเดินเรือซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นบันทึกสุดท้ายในการเดินเรือซึ่งก็ทำให้เรารู้เลยว่าเรือลำนี้นั้นถูกทำให้อับปางลงโดยอสูรทะเลซึ่งเมื่อเราได้อ่านบันทึกการเดินเรือเสร็จดูเหมือนว่าจะมีตัวของเหล่าลิฟฮาวบุกเข้ามาโจมตีเราในตอนนี้แถมยังมีเสียงจากอดีตคอยดังขึ้นมาอีกซึ่งก็เป็นเสียงในสถานการณ์ในอดีตนั่นเองเกี่ยวกับวาระสุดท้ายของเหล่าลูกเรือและกัปตันรวมไปถึงชะตากรรมของเรือสเปนเซียนซึ่งหลังจากที่เราจัดการกับเหล่าลิฟฮาวที่เข้ามาโจมตีเราเสร็จเรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าจะมีจี้บางอย่างที่สะท้อนเสียงจากอดีตขึ้นมาเกี่ยวกับวาระสุดท้ายที่เหล่าลูกเรือและกัปตันร่วมอำลาเรือสเปนเซียนที่ทุกคนรักอำลาเหล่ามิตรสหายที่ร่วมรบสู้กับอสูรทะเลยักษ์และในตอนสุดท้ายดูเหมือนว่าตัวของลูกเรือนั้นจะได้พบกับเด็กน้อยตัวสีฟ้าที่มีกลิ่นอายของอสูรทะเลซึ่งนั่นก็อาจจะหมายถึงตัวของเหล่าเมลูซีนที่เกิดจากตัวอสูรทะเลอิลินัสนั่นเองซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นั้นก็ได้จบไป และตัวของเรานั้นก็ตื่นจากห้วงภวังค์กลับมาสู่ปัจจุบันทำให้เรารู้ว่า monster ที่เข้าโจมตีเราเมื่อกี้นั้นมันไม่มีจริง เพียงแค่ตัวของเรานั้นตกอยู่ในห้วงแห่งความคิด ซึ่งเมื่อเราได้รู้จุดจบของเรือลำนั้นเรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่า quest ในส่วนนี้นั้นก็จะจบลง ตัวแอสนั้นก็จะขอขอบคุณเราที่เรามาช่วยในการทำหาเรือสเปนเซียนในครั้งนี้ ซึ่งก็เราจะได้รับความสำเร็จมาแล้ว แต่มันก็ยังจะมีความสำเร็จหนึ่งอะนะ จะเป็นอย่างไรก็มาดูกันเลย ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูความสำเร็จอันสุดท้ายนั้น ตัวผมนั้นก็จะขอเล่าเรื่องราวของเรือนี้เพิ่มอีกนิดหน่อย โดยเจ้าของเรือคันนี้ก็คือบราซิลอัลตัน เธอนั้นเป็นรองผู้อำนวยการของสถาบันนาซิสเซนครูซในอดีต และแถมยังเป็นผู้นำกองเรือรบของเมือง Fontaine เข้าต่อสู้กับยักษ์อีรินาจนตายลงไปพร้อมกับเรือสเปนเซียน โดยถ้าหากใครเล่น quest เรื่องราวของแอนแล้วนั้น เราคงยังจำได้ว่าเราจะมีขนนกอันนึงอยู่ ซึ่งนั่นแหละก็คือขนนกของบราซิลอัลตันที่ตัวของเธอนั้นทิ้งไว้ก่อนจะออกไปรบ ซึ่งถ้าหากเรานำขนนกมาวางไว้ตรงบริเวณนี้แล้วล่ะก็ ก็คงจะเหมือนเป็นการเคารพหลุมศพนั่นเอง ให้ขนนกนั้นได้คืนสู่เจ้าของที่แท้จริง ซึ่งนี่ก็คืออีกหนึ่งความสำเร็จนั่นเอง ก็เป็นว่าใครพลาดไปนั้นก็อย่าลืมมาวางขนนกด้วยละกัน เอาเป็นว่าในวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามดูนะครับผม วันนี้ก็ bye bye จ้า